ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านหวด ขอนำเสนอ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง 1 ตำบล 1 อาชีพแบบครบวงจร เรื่อง การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล โดยมีความเป็นมาดังต่อไปนี้ กลุ่มการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล ก่อตั้งโดย นางสุมาลีราชวัง เป็นเจ้าขององค์ความรู้เรื่องการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งได้รับความรู้มาจากภูมิปัญญาของผู้สูงอายุในชุมชนและผู้เป็นมารดา โดยเริ่มจากการทำหน่อไม้แขวนคอ เกิดจากช่วงฤดูหน่อไม้ มีการเข้าป่าเพื่อนำหน่อไม้มาขายให้แก่พ่อค้าคนกลาง แต่มีอยู่ระยะหนึ่ง นำหน่อไม้มาส่งขายให้กับพ่อค้าคนกลางไม่ทัน จึงทำให้หน่อไม้เหลือมากมาย ทางผู้สูงอายุจึงใช้ภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมา ในเรื่องของการถนอมอาหาร โดยการนำหน่อไม้มาต้ม เสร็จแล้วนำมาใส่ถุงพลาสติกมัดห้อยเก็บไว้ จากนั้นมีการรวมกลุ่มกันในการถนอมอาหารเรื่อยมา ต่อมา ในปี 2560 ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวด จัดอบรมการทำหน่อไม้ซีลสุญญากาศให้กับทางกลุ่มจำนวน 30 คน และได้รับมอบเครื่องซีลสุญญากาศไว้ให้กับทางกลุ่ม โดยกลุ่มมีชื่อว่า กลุ่มหน่อไม้เนื้อทอง ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป อาหารปลอดภัย และขึ้นทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน ส่งเสริมเกี่ยวกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบโลโก้ นอกเหนือจากหน่อไม้แล้ว ยังมีพืชผลทางการเกษตรตามฤดูกาล ได้แก่ กล้วย ขนุน ฟักทอง สับปะรด ทางกลุ่มจึงได้นำมาแปรรูป เพื่อเป็นสินค้าของกลุ่มต่อไป ต่อมา ในปี 2565 ถึงปี 2567 ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภองาว ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล การทำกล้วยตากม้วนโร ข้าวเกรียบ ได้แก่ ฟักทอง กล้วย ขนุน หน่อไม้ ลำไย และสับปะรด เพื่อใช้การฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการแปรรูปผลิตทางการเกษตร หลังจากนั้น ทางกลุ่มก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ เรื่อยมา เช่น มทร.ล้านนา อบต.บ้านหวด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการสนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ จัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหวดทอง นำผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายในหมู่บ้าน ตำบล ในเขตพื้นที่อำเภองาว สามารถสร้างรายได้เสริม ให้กับสมาชิกในกลุ่ม ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทางกลุ่มจึงอยากพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ตรงตามความต้องการของลูกค้า เพื่อให้เป็นอาชีพครบวงจร สร้างรายได้ให้กับตนเอง ชุมชน และครอบครัวต่อไป